วันนี้นะคะ บีมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่คุณคิดคุณหวังในใจของคุณ คือเรื่องอะไร และจะตรงใจกับคุณหรือไม่ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเชื่อมโยงกับบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณดูนะคะ มาดูกันว่าจะตรงใจคุณมากน้อยเพียงใดนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ บีคิดว่า คนที่เข้ามาตอนนี้ต้องการอะไร ต้องการการพักผ่อน ต้องการความสงบ ต้องการชีวิตที่มีความเรียบง่าย แต่เพียบพร้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และหลายๆคนนะคะ ก็กำลังพัฒนาตัวเอง กำลังฟื้นฟูตัวเองทางด้านจิตใจ ทางด้านอารมณ์ แต่คุณนะคะ ก็รู้สึกขี้เกียจด้วยนะ ในช่วงนี้มันรู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไรเลย อยากจะใช้ชีวิต enjoy พักผ่อนสบายๆ แต่ไม่ได้บ่งบอกว่าตัวคุณขี้เกียจที่จะทำหน้าที่นะคะ มันเหมือนอารมณ์ของคุณช่วงนี้มันรู้สึกเพลียง่าย เหนื่อยง่าย ง่วงง่าย แล้วคุณก็อยากนอนและง่วงตลอดเวลา คุณเป็นแบบนี้ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ร่างกายของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูร่างกายใหม่นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูกัน คุณต้องการการเดินทางท่องเที่ยว คุณอยากมีโอกาสแบบใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ ขาดการผูกมัดจากสิ่งต่างๆ แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ช่วงนี้นะคะ มีความฝัน มีความปรารถนา มีจิตวิญญาณที่ริเริ่มจะทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณตั้งใจไว้นานแล้ว และคุณก็ไม่ได้ทำสักที มันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องลงมาทำ ตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณรักและคุณชอบดูนะคะ บางครั้งคุณเองก็เป็นคนที่มีดวงศิลปิน ดวงศิลปะ หรือเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในตัว หรือเป็นคนแบบมีวาทศิลป์ดี มีเป็นคนมีจินตนาการสูงส่ง ชอบคิดชอบเขียน ชอบวาด ชอบร้องเพลง ชอบเต้น คือช่วงนี้สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณผ่อนคลายเบิกบาน และมีอารมณ์สุนทรีค่ะ สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือการเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง จริงหรือไม่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้างั้นน่ะก็ไม่ได้มีใครฉุดรั้งคุณไว้ นอกจากความคิดและอารมณ์ของตัวคุณเองค่ะ จงเป็นอิสระ จงให้อิสรภาพและให้ความสุขกับตัวเองได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ ไพ่สรุปสุดท้ายค่ะ ชีวิตของคุณถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องยากเรื่องหินขนาดไหน ท้าทายขนาดไหน คุณก็ยังสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆมาได้จนถึงทุกวันนี้ คุณเก่งมากค่ะ คุณไม่เคยย่อท้อ คุณไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีจุดที่สิ้นสุดสักที ชีวิตของคุณมันเหมือนแบบมีเรื่องให้เข้ามาแก้ไข มีเรื่องเข้ามาจัดการตลอดเวลา แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขและจัดการได้ในทุกๆเรื่อง คุณเป็นคนที่มีดวงอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคนะคะ และคุณเองก็ยังมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะมันมาจากการที่คุณก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นด้วยค่ะ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี ขอให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณมีในตอนนี้ และอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณ มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวไปข้างหน้า สู่เส้นทางแห่งความโชคดี ความสำเร็จในด้านดี ความรักในด้านดี การงานในด้านดี มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ใครที่คิดจะออกรถ มีความปรารถนาดูรถ อยากซื้อรถใหม่ อยากมียวดยานพาหนะใหม่ ก็ขอให้คุณได้สมใจปรารถนานะคะ ด้วยรักและจริงใจ บี พรหมเมตตาพยากรณ์ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสมหวังด้วยพระบารมี โอมสีคเนสายะนมหา โอมกังคณปตเยนะโมนมหา โอมสิทธิมหาเดวาคณปติบัมปโมริยา โชคดี โชคดี เป็นของทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ